Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์เก๋ๆมารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้เลยค่ะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มันคืออะไรมันก็คือมหกรรมแป้งกระป๋องนั่นเองนะคะ มหกรรมแป้งกระป๋องมีอะไรดีมาดูกันค่ะ มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ SASI นะคะ แป้งกระป๋องใหม่ของ SASI นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Miss P ก็ได้รีวิวตัวแป้งกระป๋องของ SASI ไปแล้วก็ สองสาม ตัวแล้วนะ และตัวล่าสุดนะคะที่ Miss P รีวิวไปมันก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ตัว sasi acne sol Loose Powder ตัวนี้นะคะ ที่เป็นแป้งที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เหมาะกับคนที่มีความมันส่วนเกินนะคะ และดูผิวให้เป็นธรรมชาติตัวนี้นะคะ และ SASI เขาก็ยังมีตัวใหม่ออกมาอีก สาม ตัวนะคะ ซึ่ง Miss P ก็ได้ไปสอยมานะคะ และได้ทดลองใช้แล้วนะคะ มีความรู้สึกเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเราทีละตัวทีละตัวกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ตัวแรกนะคะที่ Miss P ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราเป็นคนผิวมันนะคะ แล้ว Miss P ก็เลยมีความรู้สึกชอบเจ้าตัวนี้มากนะคะ นั่นก็คือตัว Super Oil Control Powder นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวแป้งคุมมันใสกิ๊งตลอดวันนะคะ สูตรแรกเลยนะคะอ่าสูตรต่อไปค่ะ ก็เป็นสูตรตัว บี บี Perfect Powder นะคะ ล็อกผิวเนียนเป๊ะนะคะ matte เป๊ะทั้งวันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบให้ผิว matte เป๊ะทั้งวันนะคะ และอีกสูตรหนึ่งสูตรสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น sasi Pearly Gold Powder ตัวนี้ค่ะจะมีความชมพูชมพูนะคะอ่าตัวนี้คือต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ายังไม่ได้แกะใช้ แต่ว่า สอง ตัวนี้แกะใช้แล้วนะคะ แต่วันนี้ก็คือเลยรวบเหมาทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะมีแบบแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ มี texture ที่แตกต่างกัน เอาละค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คือเจ้าตัวเนี้ยน่าจะรวมอยู่ในคอลเลกชันเดียวกันไปได้เลยเนาะ คือด้วยตัว ด้วยตัวรูปทรงแล้วอ่ะมันมีความคล้ายกันนะอ่าแต่ว่าตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะคะ เราก็คงจะไม่กล่าวถึง แต่เราเอามาแบบแซมให้ดูแบบเฮ้ยคุณอันนี้เป็นรุ่นพี่ อันนี้เป็นรุ่นน้อง อีก สาม ตัวนี้เป็นรุ่นน้องนะคะอ่ะก็มาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวที่ Miss P บอกเนี่ยชอบมาก เพราะว่าอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะที่บอกไว้ว่าเป็นตัวคุมมันนะคะเดี๋ยวขอแกะสติกเกอร์ข้างหลังนิดนึงนะว่าจะได้ดูว่ามีอะไรที่เขาเคลมเอาไว้บ้างนะคะ อ่านไม่เห็นเลยนะคะ ตัวก็เล็กนะคะ อายุก็เยอะแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะคะอ่ะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอ่านตรงคำเคลมของเขาก่อนนะคะ เขาบอกไว้ว่าเป็นแป้งเนื้อเนียนละเอียดนะคะ สูตรควบคุมความมันพิเศษนะคะ เติมความมั่นใจให้ผิวดูกระจ่างใส ไม่หมองคล้ำด้วยแป้งเนื้อสัมผัส เนียนนุ่มบางเบาเกลี่ยง่าย เหมาะกับทุกสภาพผิว พร้อมควบคุมความมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยี Selective Oil Absorption นะคะอาจดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า ช่วยคงความชุ่มชื้นให้ผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวนี้นะคะเรามาดู texture เนื้อแป้งของเขากันนะคะ จะเป็นยังไง ตัวเนื้อ texture แป้งของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวๆเลยนะคะ จะไม่มีโทนสีใดๆทั้งสิ้น เนื้อแป้งละเอียดมีความบางเบานะคะนี่ จะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ดมแล้วมีความรู้สึกนึกถึงสงกรานต์มีความรู้สึกนึกถึงเทศกาลสงกรานต์นางมีความหอมสดชื่นนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกลิ่นอะไรนะอืม มิซิก็บอกไม่ถูกนะว่าเป็นกลิ่นมันเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะหอมๆนะคะเอาละค่ะตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือพาราเบนฟรีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยได้นะคะไม่เกิดการแพ้แน่นอนนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาก็มี zinc oxide ด้วยคนที่เป็นสิวก็จะน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะเพราะตัวนี้ส่วนผสมจะคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมแต่มิสซีบอกไม่ถูกนะว่ากลิ่นอะไรนะมันมีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกไม้นี่แหละอ่อนๆนะแต่ก็หอมและเนื้อเขาที่ให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเนื้อขาวๆเลยก็เวลาทาปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบทาแป้งปกติทั่วไปแต่ว่าเนื้อเขาจะละเอียดกว่าจะมีความแบบเนียนกว่านะคะพอทาไปปุ๊บเนี่ยจะให้ความมันมันค่อนข้างที่จะดู matte ไปเลยนะมันจะมีความ matte คล้ายๆกับที่ตัวนี้เขาเคลมไว้นะแต่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงคือตัวนี้ก็คือแบบมีความบางเบาสบายไม่รู้สึกลอยตัวนี้นะคะก็คือถามว่าคุมมันดีไหมนะคะสำหรับ Miss P แล้วเนี่ยคือ Miss P ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยนางมีความคุมมันได้ดีคุณคือดีๆกับดีพอกับพรสีทองที่ Miss P รีวิวไปก่อนหน้านี้แต่คือแบบตัวเนี้ยคือแบบคุมมันได้เหมือนกันเลยอะคุณแล้วก็เนื้อบางเบาเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้ให้สีอะไรนะคะตัวนั้นเขาจะมีความเป็นสีอ่อนๆนิดนึงนะคะก็จะมีความเป็นโทนโทนผิวนิดนึงแต่ตัวนี้คือจะเป็นโทนขาวเลยแต่เวลาลงผิวแล้วเนี่ยมันก็เหมือนทาแป้งขาวปกติทั่วไปเลยแต่ที่มิสซีชอบตรงที่คือมันมีความเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูแบบดูลอยขึ้นมาหรือดูโดดขึ้นไปเลยหน้าไม่ได้ดูขาววอกหรืออะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญคือนางคุมมันได้ตามคำเคลมของนางคือเราจะมารีวิวตามที่เขาเคลมไปแล้วกันเนาะว่าเขาสำหรับคุมมันถามว่าคุมมันดีไหมตัวนี้คือบอกเลยค่ะว่าดีงามมากๆคือถามว่าถ้าจะใช้ทาในวันแบบวันสำคัญสำคัญที่อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันมันก็เป็นแป้งกระป๋องนะคะเพราะว่ามันก็จะให้ลุคที่แบบดูแบบชิลๆธรรมดาธรรมดาเหมือนอยู่บ้านสบายๆหรือออกไปข้างนอกแป๊บๆประเดี๋ยวประดาวอะไรเงี้ยใช้แป้งอย่างเงี้ยคือโอเคเลยนะหรือใช้ไปทำงานก็ทาไปทำงานก็ได้แบบที่แบบว่าเราแบบเวลาไปปกติอย่างเงี้ยคือถ้าสำหรับคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าก็คือใช้ตัวนี้ได้อยู่นะบอกเลยค่ะว่าไม่โปะนะคะแล้วก็ไม่ลอยด้วยอันนี้คือดีงามชอบนะสำหรับมิสซีแล้วคือคุมมันดีนะคะอ่ะเนื้อบางเบาสบายดีนะคะเออต้องจัดแล้วหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เลยต้องตามมาหนึ่งนะคะอ่ะดูตัวต่อไปค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็น บี บี Perfect นะคะตัวนี้เป็น Perfect Powder นะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะมีความแบบว่าล็อกผิวเนียนใส matte เป๊ะตลอด สิบสอง ชั่วโมงนะคะตัวนี้เลยที่เขาบอกเอาไว้นะคะแล้วเขาเคลมไว้ว่าอย่างไรนะคะเขาบอกว่าเป็นแป้งฝุ่นเนื้อเนียนละเอียดนะคะผสม บี บี นะคะอ่าปกปิดเนียนสนิทนะคะถ้าใครที่แบบต้องการความกริบในเรื่องของแบบให้ดูมันมีโทนเป็นสีผิวนิดนึงก็มาตัวนี้แต่ถ้าแบบฉันไม่ชอบ บี บี อ่ะก็ตัวนี้ได้คุมมันด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกไว้ว่าปกปิดเนียนสนิทแลดูกระจ่างใสตลอดวันนะคะ ปกปิดผิวเรียบเนียนแบบสนิทยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยี Complex Film Stay นะคะ อนุภาคแป้งเนื้อเนียนละเอียดระดับไมโคร ช่วยสร้างชั้นฟิล์มเคลือบผิว สัมผัสบางเบาในเฉดสีธรรมชาตินะคะอ่ะเรามาดูตัวเนื้อ texture ของเขาละกันเนาะ ตรงนี้เมื่อกี้มันมีแป้งอยู่เดี๋ยวขอเช็ดออกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ ทับกันนะคะอ่ะ โอเค เรามาดูตัว texture กันนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ จะแตกต่างกับเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้เขาจะเป็นสีออกขาวเลย แต่ตัวนี้ก็จะคือเป็นแบบแนวโทนผิวๆนะคะ เป็นสีเนี่ยสไตล์ บี บี นะคะ ก็จะเป็นโทนผิวเลยนะคะ เวลาเราเกลี่ยเนี่ย นางก็จะให้ความแบบกลมกลืนกับผิวนิดนึงนะคะ จะไม่ได้แบบดูขาวเวอร์อะไรออกมา นางก็จะให้แบบความเนียนไปกับผิว แล้วนางก็จะมีการแบบทำให้ดูเนียนขึ้นนะ ก็มีความรู้สึกว่าคือถ้าแบบใช้ไปทำงานน่าจะตัวนี้เหมาะกว่า เพราะมีความรู้สึกเข้ากับผิวเรา แต่ก็ต้องดูก่อนด้วยนะคะว่ามันเข้ากับโทนสีผิวเราด้วยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าบางคนโทนโทนผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ย คือสองตัวนี้อาจจะแบบตัวนี้อาจจะพอได้ แต่ตัวนี้อาจจะมีความขาวนิดนึงนะคะ จะมีความรู้สึกอย่างนั้นเลย แต่ตัวนี้คือก็ค่อนข้างที่จะกลืนไปกับผิวนะคะ เพราะก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือเหมือนเราไม่ได้ทาอะไร แต่นางมีความเบาสบายจริง อย่างที่นางพูดเลย แล้วมิสซีชอบตรงที่นางก็ matte จริงๆนะคะ ก็คือแบบเนียน วันนี้มิสซีก็ใช้มา เห็นไหมคะ อ่า วันนี้วันนี้มิสซีใช้ตัวนี้นะคะ อ่า แต่เดี๋ยวมิสซีจะลงทับอีกครั้งหนึ่งให้ดูทั้งสามตัวเลย เดี๋ยวเราจะมาลงแบบว่า อ่ะ ถอดหมวกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแบบทั้งสามตัวเนี้ยนะคะ ว่าตัวนี้ลงด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เอาลงด้านนี้ ส่วนอีตัวเนี้ยลงข้างบนนะคะ ให้ดูไปเลยว่าสามอันเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถามว่าตัวนี้โอเคไหม มิสซี่ก็ถือว่าชอบนะ มีความบางเบาสบายเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็ paraben free แล้วก็ alcohol free เหมือนกันนะคะ อ่า จะแตกต่างกันในเรื่องของส่วนผสมเล็กน้อย และตัวนี้เขาก็มีน้ำหอมเหมือนกัน มีกลิ่นหอมอ่ะ คือแป้งมันต้องมีกลิ่นหอมนะ ถ้าไม่มีกลิ่นหอมมันก็มีความรู้สึกแบบ หอมหอมอ่อนกว่าตัวนี้ แต่มีความรู้สึกว่าตัวนี้หอมกว่านิดหน่อย หอมอ่อนๆนะ มีความรู้สึกหอมผู้ดีนิดนึง เอาคุณ เออ กลิ่นใช้ได้ กลิ่นใช้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว sasi Pearly Glow Powder ตัวนี้นะคะ สีชมพูนะคะ ถ้าให้มิสซีทายนะ แป้งนางน่าจะมีความออกโทนชมพูนะ มิสซียังไม่เคยได้แกะใช้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมเขาก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็นผิว glow เปล่งประกายดั่งมุกนะคะ Pearly Glow Powder แป้งฝุ่นผสม shimmer อ่ะ นางมีความวิ้งเหมาะกับสาวที่ชอบความวิ้งวิ้งให้หน้าดูแบบดูดู bright ดูแบบเวลาตัว shimmer เนี่ยมันโดนแสงมันจะมีการเล่นแสงนะคะ มันจะทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นนะคะ แต่ถ้าหน้าใครใหญ่เนี่ยก็นิดนึงนะคะ ก็ต้องแบบหน้าคุณอาจจะดูบานขึ้นก็ได้นะอ่ะเอาละค่ะ มาดูคำเคลมต่อไปนะคะ เขาบอกว่าด้วยประกาย shimmer นะคะ ช่วยสร้าง glowing effect ก็คือ glowing นะคะ คือทำให้ดูแบบวาวๆขึ้นนะคะอ่า effect ก็คือเหมือนมีความรู้สึก เขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ดูหน้ามันดู glow glow วาวๆเงาเงาๆนะคะอ่ะให้ผิวดู glow สวยเปล่งประกายดั่งมุกนะคะ มันจะแบบเคยเห็นผิวมุกใช่ไหมคะ มันจะดูเงาเงาเวลาโดนแสงก็จะวิบวับวิบวับนิดนึงนะคะอ่ะพร้อมเบลอผิวให้เนียนเรียบอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยควบคุมความมันด้วยคุณอ่าช่วยควบคุมมันด้วยนะคะช่วยควบคุมความมันเหมือนตัวนี้เลยนะคะอ่าและมอบความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย มีการบำรุงผิวด้วยเป็นกิมมิกนะ ส่วนตัวอื่นนี่คือเขาจะแบบเน้นการปกปิดให้ดูเป็นธรรมชาตินู่นนี่ และให้ความเบาสบาย แต่ตัวนี้คุณนางมีตัวบำรุงผิวด้วยอ่ะคุณ คือด้วยความที่มันมอบความชุ่มชื้นมันน่าจะแบบช่วยปกป้องและมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบกับเก็บเอาไว้ด้วยนะนางบอกว่ามีวิตามิน อี และสารสกัดจาก ที จี โอ นะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าปราศจากพาราเบนฟรีและก็แอลกอฮอล์เช่นกันนะคะอ่าก็ถือว่าดีงาม เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ texture แป้งของเขากันนะคะอ่ะ สีจะคล้ายๆกับ บี บี ผิดคาดอย่างที่มิสซีพูดนะคะ คือตอนแรกนึกว่านางจะมีโทนที่เป็นสีชมพูนะคะ ก็จะมีเป็นโทนอมเหลืองๆคล้ายๆกับตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะมีความเข้มกว่า ตัวนี้เขาจะมีความอ่อนกว่า แต่เดี๋ยวมิสซีขอลองเกลี่ยนิดนึงนะคะ อยากดูว่า shimmer ของเขาเนี่ยมันจะวิ้งมากน้อยแค่ไหน รู้สึกเยอะไปนะคะอ่ะ นางมีความหอมหอมหอมอะหอมดอกไม้ หอมอ่อนๆนะคะ ทาจนวอกหมดแล้วนะคะ ก็นี่จะประมาณนี้นะคะอ่ะนางก็จะให้ความขาวนิดนึง แต่ shimmer จากที่ดูแล้ว shimmer น่าจะละเอียดมากเลยนะ น่าจะเล็กมากจนแทบมองจะไม่ค่อยเห็นนะคือแทบจะไม่ค่อยเห็น shimmer เลยอะคุณ คืออย่างน้อยมันต้องวิงวิงใช่ไหมมิซีลงกับแสงเนี่ย มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นแบบชัดเจนอะไรนะคะ มีความรู้สึกตอนนี้มือขาวกว่าหน้าไปแล้วนะคะอ่ะ ถ้าดูแล้วนะคะ คือ shimmer อาจจะไม่ได้เยอะมาก คือทำให้ดูแบบมีประกายอะไรเงี้ย คืออาจจะไม่ได้เยอะมาก หรือว่าจะต้องโดนแสงอาทิตย์ คือมันไม่เห็นอะนะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ตัวนี้มีความรู้สึกว่าชอบกลิ่นนางอะกลิ่นนางคือโอเคสำหรับมิพีเลยนะชอบ กลิ่นหอมแบบสบายเย็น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 ด้วยนะอืมหอมชอบจังเลยทั้งหมดทั้งคือทั้งสามตัวนี้นะคะ ถ้ามิซีเลือกชอบกลิ่นไหนมิซีชอบกลิ่นตัวนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าชอบความสบายแล้วก็คุมมันเนี่ยคือชอบตัวนี้เลยนางคุมมันดีมากนะคะ เอาละค่ะอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้แป้งลงบนหน้าเรานะคะ ให้เห็นความแตกต่างว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสามตัวนี้คือตัวนี้คุมมันอย่างที่บอกเลยค่ะคุมมันดีมิซีการันตีเลย ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อเนื้อ matte นะคะเป็น บี บี สไตล์ บี บี นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโทนแบบโทนแบบวิงวิงวาวาวสาวเกาหลีเกาหลีนะคะอ่ะเดี๋ยวมิซีจะลงตัวที่เป็นตัวคุมมันด้านนี้นะคะ ให้ดูว่าเวลาลงผิวแล้วเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะมิซี่ขออนุญาตใช้พับนี้นะคะแล้วมิซี่จะลงให้ดูนะคะ นางก็ไม่ได้ให้สีโดดเด่นอะไรนะคะก็ให้ความเป็นธรรมชาติเหมือนทาแป้งนะคะเนื้อนางละเอียดนะนางมีความหอมอะแต่คือเป็นหอมที่ทำให้นึกถึงเทศกาลสงกรานต์มากๆบอกเลย มีความหอมประมาณนั้นน่ะ นึกถึงกลิ่นน้ำตอนถูกสาดมานะคะนึกถึงแป้ง นะคะนึกถึงกลิ่นดอกไม้ในช่วงช่วงนั้นพอดีอะมีความรู้สึกนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะอาจจะจะลงตรงแก้มให้ดูเท่านี้นะคะอ่ะคุณก็จะแบบคือมันก็ไม่เห็นอะไรเลยนะมันก็แบบให้ความเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ดูแบบว่าเป็นงานผิวไปเลยเห็นไหมเป็นคือมันเห็นผิวเราไปเลยมันก็อาจจะดูไบรท์ขึ้นมานิดนึงนะดูขาวๆขึ้นมานิดนึงเห็นไหมคะอ่ะเอาค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงเจ้าตัวนี้นะคะที่เป็น บี บี นะคะอ่ะ ตัวนี้จะมีความเหลืองเหลืองกว่าตัวที่ตัวนี้ที่มิซี่บอกเมื่อกี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้พับอีกเช่นเคยนะคะตบลงด้านนี้นะคะ นางจะมีความเหลืองกับผิวนิดนึงแต่ถ้าเราเกลี่ยแล้วอ่ะนางก็จะกลืนไปกับผิวเราเลย ก็จะไม่ค่อยต่างอะไรนะมีความรู้สึก อืม แทบมองไม่ออกเลยคุณคือไม่ค่อยต่างกันเลยจะมีความนวลอ่ะเห็นละจะมีความนวลกว่ามีความนวลผิวด้านนี้จะมีความขาวขึ้นมาขาวกว่านิดเดียวนะคะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะคะส่วนด้านนี้ก็จะแบบดูนวลกว่านะคะอ่ะเห็นไหมคะจะมีความนวลกว่าด้านนี้จะมีความดูผ่องขาวกว่าด้านนี้จะมีความนวลกับผิวนะคะอ่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่อีฉันเห็นในสายตาของอีฉันเห็นเลยนะคะก็จะมีความว่าด้านนี้จะดูนวลขึ้นเอาละค่ะมาดูตัวที่เป็นตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว Pearl Wing Wing Glow Glow นะคะตัวนี้นะคะ Pearly นะคะก็จะมีความเหลืองอ่อนๆนะคะตัวนี้มิสซี่จะเอาลงตรงหน้าผากคุณจะได้เห็นเลยเดี๋ยวขอใส่ที่คาดผมเปิดเม่งรับซับกันไปเลยค่ะภาพนะคะไม่ต้องร้อนนะคะไม่ต้องแสบตาหรือเตรียมแว่นกระแดดมาใส่ก่อนก็ได้นะคะอ่ะ ตัวนี้ลงแล้วนะคะอ่ะ เขาบอกว่ามี shimmer แล้วยิ่งลงหน้าผากนี่หน้าผากจะเงากว่าเดิมไหมคะเนี่ย อ่ะเอาจริงๆคือมันก็ไม่ต่างกันเลยนะคุณเนื้อ texture ในการลงผิวอะคุณก็คือแบบเบาสบายเหมือนกันและโทนสีก็ไม่ได้ต่างกันละคือแบบมองคือแบบคือสองอันเนี้ยอาจจะใกล้เคียงกันคือตัวนี้เขาจะมีความผ่องผ่องดูดูดูแบบดูวาวดูเงาเงานิดเดียว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ถือว่าดีงามไหมดีงามเพราะว่านางมีความบางเบาไม่ได้ดูหนาไม่ได้ดูวอกไม่ดูอะไรเลยนะคะก็ให้เป็นโทนผิวปกติเลยนะอ่ะ ถามว่าชอบไหมทั้งก็คือชอบนะทั้งสามอันเลยแต่ถามว่าชอบตัวไหนมากสุดก็คงจะเป็นตัวที่เป็นตัวคุมมันเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคืออยู่บ้านสบายๆไม่ต้องการอะไรที่มันมีความแบบเป็น บี บี หรืออะไรเงี้ยคือจะชอบความบางเบาแล้วก็เป็นโทนสีที่ดูเป็นธรรมชาติก็ดูแบบอาจจะดูขาวขึ้นมานิดนึงมันไม่เยอะอะคุณก็คือถือว่าสบายมากๆเลยนะคะตัวนี้เอาละค่ะเรามาให้คะแนนในเรื่องของ packaging ก่อนนะคะอ่า packaging มีความน่ารักมากๆดูมีความ คาวาอี้คาวาอี้บอกเลยนะคะ เมื่อรวมกับตัวรุ่นพี่ของเขาแล้วอะคือรูปทรงมันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกมาเนื้อ texture คือเนื้อ texture ตัวนี้อาจจะดูแบบมันเป็นโทนเขียวเนาะแป้งมันเขียว มันก็เลยจะมีความรู้สึกว่ามันจะเหมือนช่วยเบลอเบลอสิวที่เป็นรอยแดงรอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเค แต่ถามว่าเนื้อ texture ยังสู้สู้ตัวนี้ไม่ได้นะยังสู้สามตัวนี้ไม่ได้มีความรู้สึกเลยนะอ่ะ ในเรื่องของความน่าใช้ของเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะอ่ะไม่ใช่สิ ในเรื่องในเรื่องของ packaging นะคะ มีความรู้สึกเลยนะคะว่าน่ารักให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ แล้วเนื้อ texture นะคะ ก็เนื้อ texture ของเขาก็คือดีละเอียดบางเบานะ แล้วก็เนี่ยคืออยู่ทั้งวันนู่นนี่ก็คือถามว่าให้ความเป็นธรรมชาติได้ทั้ง สาม ตัวเลย ไม่ได้ดูแบบว่าฉันโดดเด่นกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมาะกับคนที่แบบเลือกใช้แล้วกัน คือมันให้ตอบโจทย์ในทางทางเดียวกัน คือ matte บี บี matte ก็คือให้โทนสีผิว แล้วก็ดู matte มันก็เหมือนกับหน้าเราก็ดู matte ไม่มันอยู่แล้ว คือตัวนี้ก็คุมมันดูเป็นธรรมชาติ คุมมันแบบแบบใสๆอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้อาจจะดูแบบมีเป็น บี บี ขึ้นมานิดนึงก็ช่วยแบบทำให้ดูเป็นโทนผิวดูเนียนผิวอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็คือแบบชอบสาวเกาหลีอะไรเงี้ย ก็คือแบบวิงวิงวาวาวก็จะใช้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของ texture นี่ก็คือเอาไปเลยค่ะ สิบ เต็มนะคะอ่าแล้วหลังจากใช้แล้วคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่านางก็ตอบโจทย์ในตามที่นางเคลมมา คือนางตัวนี้คุมมันก็คือคุมมันจริงๆนะคะ ตัวนี้คือใช้แล้วชอบนะคะ นางคุมมันจริง ตัวนี้คือนางก็ matte แล้วก็เหมือนกับคุมมันอ่ะคุณ มันก็แทบจะไม่ต่างกันแต่เพียงแค่มี บี บี มาเท่านั้นเอง ก็ถือว่าโอเค เพราะนางให้ความนวลกับผิวด้วยนะคะ ให้ดูมีความเป็นธรรมชาติกลืนไปกับผิวเรานะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือวิงวาวอ่ะตัวนี้อาจจะแบบตัดนิดนึงนะ เพราะมีความรู้สึกว่านางบอกมี shimmer เราก็ต้องมองว่าอ่ะมันต้องมี shimmer จริงๆอะไรเงี้ย แต่ shimmer อาจจะดูแบบละเอียดมากไปหรือเปล่า จนเรามองแทบไม่เห็นนะ มีความรู้สึกว่า น้อยมันไม่ได้แบบว่าเล่นแสงจนเวอร์เวิร์นอะไรประมาณ แต่คือเราก็ชอบโทนนั้นมากกว่านะ ถ้าจะให้มี shimmer วิงมากอะไรเงี้ย เราไปซื้อพวกตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นไฮไลท์มาใช้ดีกว่า มันถึงจะได้แบบเป็นวิงวิงวาวามากกว่าอะไรเงี้ย แต่คือแบบตัวเนี้ยก็คือเหมาะกับใสๆไว้ใสๆอะคุณ ก็คือไม่รู้จะหักอะไร มันก็คือทำได้ตามโจทย์ของเขาอะก็คือไม่รู้ว่า คือเราก็ต้องมองว่าไม่ใช่ว่าโดนใจอย่างเดียว แต่เราก็ต้องมองว่าเฮ้ยเขาเคลมมาแบบเนี้ยแล้วมันได้อย่างที่เขาเคลมไหมก็คือมันก็ได้อย่างที่เขาเคลมจริง ๆ ก็คือผลลัพธ์จากหลังจากการใช้ก็คือเต็มสิบเลยไม่หักนะฮะอ่ะเต็มสิบไปเลยจ้า อ่าแล้วความน่าใช้ล่ะคะคุณก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าความน่าใช้ก็ต้องให้เต็มสิบเหมือนกันเพราะหนึ่งคือนางมีความน่ารักอะเหมาะกับวัยใสวัยรุ่นวัย teen นะ ถึงแม้ว่าวัยอีชั้นจะเลยไปแล้วก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็คือนางก็แบบมีความน่าใช้ในเรื่องของ packaging เนื้อ texture อะไรเงี้ยคือดีงามมากๆ อันนี้เหมือนโอยศศิมากๆเลยแต่คือมันเป็นแป้งที่มีความรู้สึกว่าโอเคกว่า สอง รุ่นที่มิสซีได้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้คือ สอง รุ่นนั้นนะเขาจะมีความเนื้อเขาจะมีความมันมีความหนัก มันมีความแน่นกว่า แต่ตัวนี้คือมันมีความบางเบากว่า เบาจนแบบ เกลี่ยก็ง่ายคือไม่เป็นคราบไม่ไม่ตกร่องไม่อะไรเงี้ยก็คือเนื้อกลืนไปกับผิวคือสบายผิวมากๆ จริงๆแล้วอ่ะมันเหมาะกับวันสบายๆด้วยซ้ำไปนะคะ อยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยยิ่งช่วงเนี้ยเราไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ work from home ค่ะ เราไม่ต้องมาแต่งหน้าแบบลงรองพื้นลงแบบ primer ลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรมากมายใช้ตัวนี้เบาๆนะคะ อยู่บ้านแล้วแบบ save ด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทหรือเปล่าเนี่ยต่อกระปุกคือดีงามมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ที่วสันต์นะมิซีได้มาจากวสันต์เลยเห็นไหมคะยังติดสติกเกอร์ของวสันต์อยู่เลยเห็นไหมเอ่ยคือเขาไม่ได้ให้ถุงไงเขาก็ต้องแปะสติกเกอร์เพื่อเวลาซื้อของแล้วเขาก็จะแปะจะได้รู้ว่าเราชำระเงินแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนี่เลย ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ในวสันต์นะวันนี้มิซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปก็นิดนึงค่ะฝากไว้นิดนึงนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิซีด้วยแต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมิซีด้วยพบกันคราวหน้าค่ะมาดูกันค่ะว่ามิซีจะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวอีกวันนี้มิซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บาย
Miss P Beauty Talk.